ทองหล่อ แอร์เย็นหรือเปล่า นอนนิ่งเลย เฮ้ย ทองหล่อ แอร์เย็นหรือเปล่านอนนิ่งเลยฮะ นอนนิ่งเลยอ่ะเย็นสบายเลยสิ ทองหล่อ ไหนว่าดีพ่อหน่อยสิ แอร์เย็นสวัสดีพ่อหน่อย ขอมือพ่อหน่อยแอร์เย็นเออเหอะลุกไม่ไม่อยากลุกเลยนะขี้เกียจเลยนะ ขี้เกียจลุกเลยนะอ่าขอมือพ่อหน่อย ขอมือหน่อย <laughs> มันลำบากใช่ไหม อีกข้างหนึ่งขออีกข้างหนึ่ง โอเคเก่งมากเก่งมากอ่ะนอนต่อไปนอนต่อไป นอนต่อไป แม่ซื้อของกลับมาเหรอ เสียงอะไรดังเหรอ จะไปกับแม่หรือจะอยู่ในรถแอร์เย็นๆกับพ่อเนี่ยฮะ ทองหล่อ ฮะจะอยู่กับพ่อแอร์เย็นๆเปล่า อืม ฮะหรือจะไปกับแม่ร้อนนะไปกับแม่นะ โอ้แม่เสียงแม่มาเหรอ ไม่นอนเลยนะเสียงแม่มาเนี่ย